หมู่บ้านหนองหอยใหม่ ตำบลแม่แรม อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ หนึ่งใน สามสิบห้า โครงการหลวง ประกอบอาชีพด้วยการปลูกผัก ซึ่งเป็นแหล่งปลูกผักส่งโครงการหลวงที่ใหญ่ที่สุดของภาคเหนือ หมู่บ้านแห่งนี้มีชาวบ้านอาศัยอยู่กว่าพันคน จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครัวเรือน ส่วนใหญ่เป็นชาวไทยภูเขา เผ่าม้งและชาวจีน เนื่องจากเป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่บนดอยสูง เส้นทางคมนาคมทุรกันดาร ห่างไกลจากสถานพยาบาล ทำให้ชาวบ้านขาดการดูแลสุขภาพ ต้องเฝ้ารอหน่วยบริการดูแลสุขภาพเคลื่อนที่ จากมูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอก ซึ่งจะสามารถเข้ามาให้บริการที่หมู่บ้านได้ปีละไม่เกิน สอง ครั้ง วันนี้ทรูปลูกปัญญา ได้ร่วมกับหน่วยบริการดูแลสุขภาพเคลื่อนที่ ของมูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอก คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นำอุปกรณ์ต่อเชื่อมอินเทอร์เน็ตบนเครือข่ายไร้สายความเร็วสูง ทรูมูฟ เอช สาม จี Plus มาร่วมสนับสนุนการให้บริการตรวจเช็คสุขภาพเบื้องต้น รวมไปถึงการตรวจวินิจฉัยและรักษาโรคต่างๆให้กับชาวบ้าน บ้านหนองหอยใหม่ รวมถึงหมู่บ้านอื่นๆ ที่อยู่ภายใต้โครงการหลวงในพื้นที่ภาคเหนือของประเทศ โดยการสื่อสารแบบ realtime บนเครือข่าย ทรูมูฟ เอช สาม จี Plus ได้เข้ามามีส่วนสำคัญในการทำให้แพทย์สามารถติดตามผู้ป่วยที่เคยเข้ารับการรักษาณโรงพยาบาลสวนดอก แต่ไม่ได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากการเดินทางที่ยากลำบาก ทำให้ผู้ป่วยหลายคนเลือกที่จะรอรับการรักษาจากหน่วยบริการสุขภาพเคลื่อนที่ ในวันนี้ชาวบ้านสามารถขอรับคำปรึกษาจากแพทย์ โดยแพทย์สามารถตรวจวินิจฉัยพูดคุยผ่านกล้อง และดูอาการผู้ป่วยได้แบบ realtime ผ่านการเชื่อมต่อสัญญาณ สาม จี Plus นอกจากนี้แพทย์ยังสามารถค้นประวัติของผู้ป่วยจากระบบเวชระเบียนของโรงพยาบาล ทำให้วินิจฉัยและให้คำแนะนำรักษาได้อย่างต่อเนื่อง และสร้างความมั่นใจให้กับผู้ป่วย โดยผู้ป่วยไม่ต้องเสียเวลาและค่าเดินทางไปรับการรักษาในตัวเมือง
ในส่วนของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เองซึ่งเราเป็นโรงเรียนแพทย์เนี่ยครับพร้อมจะเชื่อมโยงกับจุดต่างๆนะครับเมื่อทางทรูมีโครงการนี้ขึ้นเนี่ยนะครับจึงเห็นว่าสิ่งเหล่านี้นี่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยครับที่ทางทรูได้เริ่มโครงการนี้ขึ้นนะครับคงต้องขอบคุณทางทรูเป็นอย่างยิ่งเลยครับ
เวลาที่เรามีเจ็บมีอะไรที่เราจะไม่ไม่จำเป็นไปหาหมอแต่เราคุยกับหมอหมอก็แนะนำให้เราผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยเรามีอย่างนี้เราเราก็สามารถที่จะคุยกับหมอเลยปรึกษากับหมอเลยเนี่ยคือเป็นสิ่งที่ชาวบ้านต้องการและเป็นสิ่งที่ดีมากเลย
ทรูปลูกปัญญาภูมิใจ ที่ได้มีส่วนช่วยส่งเสริม และสนับสนุนการให้บริการสุขภาพของมูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอก ให้มีความสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น ทำให้ผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่ห่างไกล ได้เข้าถึงการรักษาอย่างสมบูรณ์ไร้ขีดจำกัด ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ทรูมูฟ เอช สาม จี Plus ซึ่งมีสัญญาณครอบคลุมมากที่สุดในประเทศ ปลูกความรู้ ปลูกความดี ปลูกใจรักสิ่งแวดล้อม True ปลูกปัญญา True บริษัทคนไทยเพื่อสังคมไทย